สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ โอ้ยวันนี้แม่ป้าแมวพามาค่ะ ดูบอนสีบ้านพี่พรทิพย์สวยมากเลยค่ะ แล้วราคาไม่แพงนะคะ ต้นนี้ชื่ออะไรขอถามหน่อยเถอะเนี่ย
อันนี้หลวงพ่อเพชรค่ะพี่แมว
ยิ่งโตยิ่งสวยมากนะคะ
สวยมาก
หลวงพ่อเพชรเนาะ
ค่ะ
ตอนที่แรกๆมันจะเป็นออกเขียวๆเนาะพี่พรทิพย์นะคะโอ้โหสวยมากเลย
ค่ะ เป็นบอลกราบ
ค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะฝากเบอร์โทรก่อนนะจ๊ะนี่ค่ะ โทรหาพี่พรทิพย์นะคะ add ไลน์ได้เบอร์นี้เลยจ้า นะคะ ถ้าพี่พรทิพย์รับสายไม่ทัน เดี๋ยวพี่พรทิพย์ก็จะโทรกลับนะคะ FC เนาะค่ะ พี่พรทิพย์เห็นบอกว่าจะขอบคุณ FC
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยอุดหนุนหนูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ทุกจังหวัดของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเราด้วยนะคะป้าแมวก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ช่วยอุดหนุน แม่ค้าที่ป้าแมวพามาขายในช่อง YouTube ป้าแมวเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นนี้ก่อนเลยนะคะ FC นี่เนาะได้สวยๆเลยนะคะ ชื่อว่าอะไรเอ่ย ทรัพย์เจริญไหม
ใช่ค่ะพี่แมวทรัพย์เจริญ
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
เอาไป 100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะ FC นี่นะคะโอ้โหหลอดใหม่มากระแดงป้ายสวยเลยนะคะ เป็นบอนป้ายนะค่ะต้นนี้จ้ะ
พบรักค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ เอาไป70 บาทค่ะ
จะมีสองกระถางค่ะ พบรักนะคะ ต้นนี้เยอะเลยจ้ะ
อันนี้จะเป็นเวทมรกตค่ะพี่แมว100 บาท
จ้ะ ด่างสวยค่ะนี่นะหลอดใหม่ก็เปิดด่างมาเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ทิ้งด่างเลยนะคะนี่นะ100 บาทจ้ะ
เจ้าปอแก้วค่ะ100 บาทจ้า
จ้ะมีสองกระถางนะคะ FC เจ้าปอแก้วนะคะ โตไปเขาจะออกใบด่างเปิดสวยนะคะ ด่างสวยจ้ะ ต้นนี้ก่อน
สองต้นนี้จะเป็นมหาบัณฑิตค่ะพี่แมว
มหาบัณฑิตจ้ะ
ค่ะเอาไป70 บาท
นี่นะคะมีสองกระถางนะคะ วันนี้โปรให้เลย70 บาทเฮ้ยค่าส่งเหมา
ใช่ค่ะ ค่าส่งเหมือนเดิมค่ะพี่แมว
อ๋อจ้ะเหมือนเดิมนะเผื่อ FC เขามาใหม่
ค่าส่ง1 ถึง 4กระถาง
40 บาท
30 บาท
30 บาท
ค่ะ5กระถางขึ้นไปหนูส่งฟรีค่ะพี่แมวทั้งโอนและก็ปลายทางค่ะ
นี่นะคะห้ากระถาง จ้ะต้นนี้ต่อ
อันนี้งามวงวานค่ะ เอาไป100 บาท มีอยู่2กระถางค่ะ
นี่นะคะงามวงวานจ้ะ
พรมณีค่ะ พรมณี100 บาท
จ้ะ พอมันนี้เป็นบอลกราบแล้วเขาก็จะด่างสวยนะคะ
ค่ะ
FC นะมีทั้งหมด4กระถางค่ะนี่นะคะโทรมาก่อนก็จะได้ไซส์อย่างนี้สวยๆไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่สวยทุกกระถางจ้ะบอลกราบพรมณีจ้ะ
อันนี้9ทับค่ะพี่แมว9ทับต้นนี้100 บาทค่ะ
จะเอาต้นนี้ต่อ
อันนี้เกาะเกร็ดค่ะเกาะเกร็ด100
อ๋อจ้ะ
บาท แต่ใบมีตำหนิอยู่นี่หนอนรักกิน
<laughs> อันนั้นแทง <laughs> ต้นนี้
เจ้าสาวค่ะ เจ้าสาวป้ายเขียวเอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ประสานกายไซส์ใหญ่ต้นนี้เป็นค่ะ
แม่พันธุ์
ไม้แยกหน่อค่ะ เอาไป250 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้190 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะมีสองกระถางจ้ะ
อันนี้จะเป็นเมืองสองแควค่ะพี่แมว
เมืองสองแคว
ค่ะ เอาไป100
จ้ะ
บาทจ้า
นี่นะคะสวยๆแล้วนะคะ เมืองสองแควจ้ะโอ้โหสวยมากนะคะทรงใบเขาก็สวยนะคะ FC
ชมพูทวีปค่ะเอาไป80 บาทค่ะพี่แมว
นี่ป้ายสวยๆทุกกระถางนะคะ มีอยู่5กระถางจ้ะ FC มีอยู่5กระถางนะจ๊ะนี่สวยๆเลย
อันนี้จะเป็นนางมณีวาสนาค่ะเอาไป100
จ้ะ
บาทจ้า
โอ้ยยิ่งป้ายยิ่งสวยทุกใบเลยนะมณีวาสนาจะเป็นบอนที่เลี้ยงยากนะพี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะสวยมากเลยค่ะ
แต่อันนี้เขา โตเต็มที่เลยค่ะพี่แมวสวย
ใช่ใช่เขาสร้างหัวแล้วค่ะ สวยมาก
อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่แมว
จ้า
เอาไป150 บาทจ้า
จ้า
อันนี้จะเป็นลูกไม้แบงค์สั้นค่ะพี่แมวค่ะ 100 บาท
อืม จ้า ไซส์แม่พันธุ์
อันนั้น มณีวาสนาไซส์แม่พันธุ์เอาไป200
ไซส์แม่พันธุ์
บาทค่ะพี่แมว
จ้า
เพชรบ้านปทุม150 บาท
จ้ะมีอยู่3กระถางนะคะ FC 150 บาทนะคะ
หลวงพ่อเพชร100 บาทจ้า
โอ้ยสวยมากนะคะ หลวงพ่อเพชรนะพ่อแม่ก็เลี้ยงไว้ต้นหนึ่งอยากจะดูว่าเวลาเขาโตมาจะสวยแค่ไหนนี่สวยจริงๆนะคะ ต้นนี้จ้ะ
มงคลสยามค่ะพี่แมวเอาไป200 บาท
ต้นด่างแผงเขียวเลยเนาะ
มงคลสยามจะเป็นหน้านี้นะพี่แมว
อืมสวยเนาะ
กัด ด่างค่ะ
อืม เอาต้นนี้อ่ะ
ซับพูนผลค่ะซับพูนผล200 บาทจ้า
จ้ะเอาต้นในเลย
ต้นในณเมืองนนแผงค่ะต้นนั้นเอาไป100 บาท
จ้ะ
อันนี้สีคุณปื้มค่ะพี่แมว100 บาทค่ะ
จ้ะ มีอยู่5กระถางนะคะ สีคุณปื้มจ้ะ
ฉัตรชินกรค่ะ150 บาท
สวยๆเลยนะคะฉัตรชินกรจ้ะ
อยู่ในกระถาง5นะคะพี่แมว
จ้ะตั้งแม่พันธุ์ให้แล้วค่ะ FC ตั้งแม่พันธุ์ให้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เทวกรรมรังรักค่ะเอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
อยู่ในกระถาง5นิ้วเนาะ
6 นิ้วค่ะพี่แมว
6 นิ้วค่ะใช้แม่พันธุ์นะคะ เท่าไหร่เอ่ยย้ำ
150 บาทค่ะ
ทุกกระถางเลยเหรอ
ใช่
นี่
อันนั้นจะเป็นเบญจรงค์น้ำทองค่ะพี่แมว
อ๋อเท่าไหร่เอ่ย
250 บาทค่ะไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ
ใช้แม่พันธุ์นะคะในกระถาง6นิ้วเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ FC เบญจรงค์น้ำทองด่างไซส์แม่พันธุ์นะคะ
มีลูกติดทุกต้นเลยนะคะ
นี่นะคะ มีลูกติดแล้วนะ นี่นะคะ FC สวยๆทุกต้นจ้ะ จ้ะมาเด่นนี้ก่อนเลย
นิลเสนค่ะพี่แมวนิลเสนเอาไป70 บาท
จ้ะนิลเสนเขาจะสวยมากนะคะนิลเสนสุรเสนเนี่ยจะสวยนะพี่พรทิพย์70
ค่ะ
บาทจ้ะต้นนี้ค่ะ
นายอินค่ะ100 บาท
จ้ะ
อันนี้หงดารุณค่ะหงดารุณ100 บาทจ้ะพี่แมว
จ้ะโอ้โหไม่ กัดสีเม็ดสีเนี่ยสวยมากนะบ้านป้าแมวมีต้นแม่นะพี่พรทิพย์ พี่พรทิพย์มีไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
มันตายไหม
ตาย
เทพนรสิงห์ค่ะ100 บาท
โอ้โหเทพนรสิงห์เขากัดสีสวยมากนะอยู่ในตระกูลฮกหลงนะจ้ะ100
ใช่ค่ะ
บาทนะคะจ้ะ
จ้า อันนี้ยักษ์ปักหลั่นค่ะยักษ์ปักหลั่น100 บาทจ้า
จ้ะนี่นะคะ มี3กระถางค่ะยักษ์ปักหลันจ้ะ
อันนี้ทศกัณฐ์70 บาทค่ะพี่แมว
หมดเลยใช่ไหมจะทศกัณฐ์
ใช่ค่ะ
มี5กระถางนะคะทศกัณฐ์เริ่มกัดสีมาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะต้นนี้จ้ะ
นายดอกรักค่ะ50 บาท
จ้ะ
อันนี้นายเมืองค่ะเอาไป50 บาทค่ะ
จ้ะมีอยู่2กระถางนะคะ ในเมืองต้นนี้ล่ะ
ค่ะ นกอัสดายุค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว
เป็นบอนเก่านะนกอัสดายุเนี่ยเวลากัดสีสวยมากนะพี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ อันนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่ย้ำก่อน
100 บาทจ้า
100 บาท
รัตนสิน100 บาทค่ะพี่แมวมีลูกมาแล้ว
ไซส์แม่พันธุ์นะคะไซส์แม่พันธุ์เนาะอยู่ในกระถาง5นิ้วออกน้องมาแล้วนะคะนี่เดี๋ยวแมวให้ดูนี่นะคะนี่สวยๆเลยต้นนี้ก็มี2กระถางจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
100 บาทนะ
ใช่ค่ะ
100 บาทจ้ะ
อันนี้มงกุฎจักรพรรดิค่ะ
จ้ะ
50 บาทค่ะพี่แมว
โอ้โหด่างสวยอย่างนี้เลยนะพี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
กระถางละ50 บาทนะคะมงกุฎจักรพรรดิ
อันนี้จะเป็นอสงไขยค่ะพี่แมวเป็นไม้แยกหน่อค่ะ เอาไป200 บาทจ้า
จ้ะ200 บาทมี2กระถางค่ะ
ค่ะ
นางลากสดเทวี
นางรากสด100 บาทค่ะพี่แมว
100 บาท
อันนี้จะเป็นนาราทัศน์ค่ะ ไซส์นี้เอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
มี3กระถางค่ะ
อันนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิง100 บาท ท้าวเวสสุวรรณค่ะ70 บาทค่ะพี่แมว
170 บาท
อันนี้ไอถวายแหวน70 บาท
จ้ะมีอยู่4กระถางนะคะถวายแหวน70 บาทจ้ะ
วันเสาร์ค่ะพี่แมว150 บาท
โอ้โหสวยมากนะวันเสาร์มา
เหมือนกันค่ะพี่แมว
วันเสาร์ ณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์ต้นนี้150 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ท้าวฮิรันพนสูร150 บาทค่ะ
จ้ะมี2กระถางค่ะ
เทพอัศราไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาทค่ะพี่แมวด่าง
ค่ะอยู่ในกระถาง5 นิ้ว
5 นิ้วด่างสวยเลยค่ะ
ต้นนี้
ลูกไม้ใบกลมด่างเปิดๆเอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
150 บาทจ้า
150 บาทหมดเลยเนาะแล้วกระถางใหญ่อ่ะ
ค่ะ กระถางใหญ่ เอา
เอาไว้ไม่พันโอเคโอเคเอาไว้เอาไว้
ไว้ค่ะพี่แมว
จ้ะมาด้านนี้ค่ะชินบัญชรจ้ะ
150 บาทจ้า
มีอยู่4กระถางนะคะ FC ชินบัญชรกัดสีที่สวยถ้ายังไม่กัดสีก็จะเป็นฟอร์มโกลักษณะนี้นะคะนี่จ้ะ
ไอ เทราปตีค่ะพี่แมวค่ะ
จ้ะ
เอาไป150 บาท
จ้ะมี3กระถางนะคะเทลปตีจ้ะ
ขุนไกรค่ะ150ไอ100 บาท
100 บาทคุณไกลป้ายนะคะเป็นบอลเก่านะคะตัวนี้นะสวยมากค่ะ
รัศมีเงิน100 บาทจ้า
โอ้ยเศรษฐีสุพรรณตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
100 บาทค่ะพี่แมว
ไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC เศรษฐีสุพรรณเนี่ยค่ะโอ้โหสวยๆเลย บวกกันหาไหมเรื่องอะไร
ไอใช่บัวกันหาจากพี่แมวเอาไป150 บาท
ด่างแบบนี้นะคะ150 บาทจะบวกกันหาค่ะ
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณไซส์นี้เอาไป200 บาทจ้า
จ้ะ
ไอ้นำโชค100 บาทค่ะพี่แมว
ต่อมาด้านนี้ค่ะ
นำโชค100 บาทค่ะ
จ้ะ
องค์หญิงอนัญญา100 บาทค่ะพี่แมว
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นหนูจำชื่อไม่ได้พี่แมวเอาไว้ก่อน อันนี้อะไรนะ
จำชื่อไม่ได้ขายเท่าไหร่ต้นนี้
ค่ะต้นนี้เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
มณีล้อมเพชร150 บาทจ้า
ค่ะเดี๋ยวพี่พรทิพย์ถ้า F ต้นนี้เดี๋ยวพี่พรทิพย์จะติดชื่อไปให้นะคะ FC นะค่ะมณีล้อมเพชรเท่าไหร่หนู
ค่ะ 150 บาท
ด่างสวยๆแบบนี้นะคะต้นนี้จ้ะ
พญาดำรงค่ะเอาไป150 บาทค่ะ
เขามี2ต้นนะเนี่ยนี่นะคะ FC มี2ต้นนะคะมีหน่อมาแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วจ้ะ
อันนี้ม่านเมคาค่ะ150 บาท
จ้ะ150 บาทนะคะม่านเมคาอสงไขยไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะเป็นฟอร์มกอเนี่ย
อันนี้จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นพี่แมว
เหรอ
เอาไป100 บาทจ้า
จ้ะ ด้านนี้ค่ะนะ
ณเมืองนนท์ค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้เป็นไม้แยกหน่อทุกต้นเลยนะคะ
จ้ะด่างสวยๆเลย
เอาไป 250 บาทจ้า
แล้วกอใหญ่อ่ะ
ราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ
250 บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ FC นี่ด่างสวยนะคะ
ค่ะ ด่างสวยเลยค่ะ
นี่สวยๆเลยจ้ะณเมืองนนท์ค่ะ ชอบกระถางไหน add ไลน์หาพี่พรทิพย์เลยนะคะ แล้วต้นในนะมีด่างอีกต้นหนึ่ง
อันนั้นจะเป็นศิลานักปราชญ์ค่ะพี่แมว เอาไป100 บาทจ้ะต้นนั้น
จ้ะ
เจ้าสาวครับ เจ้าสาวป้ายเขียว เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ ป้ายเขาจะเขียวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
FC เท่าไหร่หนู
200 บาทค่ะ
จ้ะต้นนี้
เทพเทวฤทธิ์250เพชรเจ็ดสีต้นนั้นเอาไป100 บาทค่ะ
จ้ะ
ค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว มณีมรกตค่ะ
จ้ะ
200 บาทไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะ
ค่ะ สายแม่พันธุ์นะคะ FC นี่เนาะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะมณีมรกตจ้ะโอ้อันนี้เหลือแค่นี้เองเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม้แยกหน่อเอาไป250
เท่าไหร่เนี่ย
บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ 250 บาทนะคะ FC นี่นะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ นางรากสดเทวีจ้ะ ต่อมาเป็นกระบี่นายร้อยจ้ะ
100 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ FC สวยๆเลยนะคะอันนี้อะไรเนี่ยหนู
อันนี้ผ่าออกมาจากเกาะเกร็ดค่ะแผงค่ะพี่แมวเอาไป150 บาทค่ะ
อ๋อแต่ผ่ามาแผงสวยนะพี่ว่าเนาะ
ค่ะ
นี่สวยๆเลยนะคะ100 บาทแล้วเนาะ
150
<laughs> ต่อ150 บาทนะคะ FC นี่นะคะ150 บาทจ้ะต้นนี้จ้ะ
ประสานกายแผงค่ะเอาไป50 บาท
ค่ะหนุมานประสานกายแผงค่ะ กระถางละ
50 บาทค่ะ
เดี๋ยวว่า150 50 บาทนะคะ FC ค่ะหนุมานประสานกายกระถางละ50 บาทจ้า
อันนั้นสีบุรีรัมย์ค่ะเอาไป50 บาท
จ้ะสีบุรีรัมย์ก็50 บาทนะคะสีบุรีรัมย์เนี่ยเวลายิ่งโตยิ่งสวยค่ะ FC เป็นบอนเก่าค่ะ
ศิลานักปราชญ์ค่ะเอาไป3กระถาง100ค่ะพี่แมว
ศิลานักปราชญ์3กระถาง100 บาทจ้ะนี่นะคะ ซื้อให้ได้5กระถางนะคะ ส่งฟรีจ้า
อันนี้จะเป็นชื่นบานค่ะชื่นบานเอาไป100 บาท
จ้ะมี2กระถางค่ะชื่นบาน ด้านนี้จ้ะเป็นลูกไม้
ลูกไม้ค่ะพี่แมว
จ้ะ
ลูกไม้ด่างเอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
70 บาทนะคะ FC 70 บาทเนาะนี่นะคะด่างสวยๆเลย ด้านนี้จ้ะ
นางสีดา50 บาทค่ะ
จ้ะมีอยู่5กระถางนะคะ นางสีดาจ้ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะ FC นะชอบบอนสีกระถางไหน FC ดูแล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูช้าๆนะคะเผื่อ FC จำชื่อบอนไม่ได้เนาะก็โทรหาพี่พรทิพย์ได้นะคะ บางท่านก็บอก ป้าแมวกระถางนั้นน่ะแดงๆอ่ะโอ้โหป้าแมวก็ไม่รู้กระถางไหนเนาะมันแดงเหมือนกันหมดเลยจ้ะแน่เวลาป้าแมวพูดแล้วก็ยิ้มนะคะ ยิ้มหัวเราะป้าแมวไปด้วยเนาะค่ะค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะค่ะ FC ท่านใดยังอยากได้ใบชำฉาก็โทรหาป้าแมวนะคะ FC ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีบ้านพี่พรทิพย์ค่ะ สวัสดีจ้ะนี่นะคะ เบอร์พี่พรทิพย์จ้ะ สวัสดีค่ะ